ยังไม่แก่แต่ทำไมน้องสาวถึงแห้งได้ คุณผู้หญิงทั้งหลายมาฟังกันนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ หลายๆ คนจะเข้าใจกันว่าอาการน้องสาวแห้งหรือภายในช่องคลอดของเราเนี่ยมีอาการแห้งฝืดนะคะ นั่นคือไม่มีน้ำหล่อลื่น โดยส่วนใหญ่จะเกิดในผู้หญิงที่สูงวัยนะคะ 40 บวก 50 บวก 60 บวก จะมีปัญหาตรงนี้กันเยอะ แต่แท้ที่จริงแล้วค่ะ ปัญหาน้องสาวแห้งหรือช่องคลอดของเราแห้งเนี่ยไม่มีน้ำหล่อลื่นบางคนนะคะ ไม่มีอารมณ์ร่วมกับสามีอีกต่างหากนะคะ สามารถเกิดขึ้นกับคุณผู้หญิงได้ในทุกๆ ช่วงวัยเลยค่ะ และปัญหาเหล่านี้จะส่งผลให้ผู้หญิงเราเนี่ยจะเกิดความรู้สึกไม่สบายตัว และความกังวล ความเครียด ความไม่มั่นใจ นำพาไปสู่ปัญหาชีวิตคู่ เรื่องบนเตียงอาจพังได้ค่ะ และอาการที่พบบ่อยเยอะที่สุดเลยนะคะ ที่ผู้หญิงเรามีปัญหาในเรื่องของน้องสาวแห้งเนี่ย 1 เป็นตกขาวเยอะ 2 รู้สึกแสบขัดเวลามีปัสสาวะ 3 ความต้องการทางเพศลดน้อยลง ความสุขเรื่องบนเตียงลดน้อยลงค่ะ 4 รู้สึกเจ็บ และขณะสอดใส่จะเจ็บแสบ แล้วจะทำให้บางรายนะคะ มีอาการเลือดออกด้วยค่ะ 5 มีอาการคันแสบร้อนภายในน้องสาว และแถมมีอาการระคายเคืองบริเวณช่องคลอดอีกต่างหากนะคะ ซึ่งภาวะของอาการน้องสาวเราแห้งเกิดจากฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ลดน้อยลงภายในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ และความสำคัญของฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนของเพศหญิงที่มีความเกี่ยวข้องกับการหลั่งเมือกภายในน้องสาวของเราออกมานะคะ การหลั่งเมือกจะหลั่งออกมาจากเยื่อบุช่องคลอดนะคะ เพื่อให้ช่องคลอดเกิดความชุ่มชื้น ซึ่งจะพบการลดลงของเอสโตรเจนในผู้หญิงดังนี้เลยค่ะ เมื่อผู้หญิงเข้าสู่วัยทอง หรือวัยหมดประจำเดือน หลังคลอดบุตร ผ่านการผ่าตัดบริเวณมดลูกหรือรังไข่ค่ะ และหากคุณผู้หญิงท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องของช่องคลอดแห้งน้องสาวแห้งในวันนี้นะคะ แอนแนะนำเลยค่ะ สมุนไพรแบรนด์เชว่านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยดูแลฟื้นฟูและปรับสมดุลฮอร์โมนของเพศหญิงในทุกๆ ช่วงวัยนะคะ ปัญหาที่แอนกล่าวมาข้างต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการเจ็บแสบตกขาว รวมถึงน้องสาวมีกลิ่นน้องสาวไม่ฟิตไม่กระชับนะคะ เชว่าทานเพียงวันละ 1 แคปซูลก่อนนอนเท่านั้นนะคะ